คลิปนี้เราจะมาดูคอมพิวเตอร์ยุคใหม่กันนะครับ อันนี้ก็คือคอมพิวเตอร์ คีย์บอร์ด เมาส์ และจอนะครับ เอามาอีกรอบนะครับ คอมพิวเตอร์ เมาส์ คีย์บอร์ด จอ ไอ้ตัวนี้ผมใช้ระบบปฏิบัติการ iOS นะครับ เป็น iPhone 4S หรือคุณจะเอามาเป็น iPad ก็ได้นะครับ หรือผมไม่ใช้ iPad แล้วนะครับ ผมใช้นี่ดีกว่า เพราะมัน ประโยชน์มันก็คือในการพกพา นะครับ โอเคละพอผม มาที่ออฟฟิศผมนะครับ ผมก็ เปิดโปรแกรมนะครับ มี PowerPoint Word Excel หรือเรียกให้ถูกก็คือ Keynote Page แล้วก็ Number นะครับ Keynote Page Number ก็คล้ายๆชุด Office ธรรมดา ซอฟต์แวร์ที่อยู่บนจอผมนี่ซื้อหมดนะครับ ไม่ได้เป็นเจลนะครับ เจลแล้วจะบาปนะครับ เอาละผมก็คลิก แอปนี้ก็แล้วกันแอป Page นะครับ คล้ายๆกับ Word แล้วผมก็คลิกตัวนี้ครับ เพื่อทำการ สร้าง create document ขึ้นมาปุ๊บนะครับ ก็เลือก template มาเลือกแบบนี้ก็แล้วกันนะครับ เหมือนกับเราใช้ชุด Office ธรรมดานะครับ แล้วผมก็พิมพ์ งานได้เลยจากคีย์บอร์ดผมนี้นะครับ จากคีย์บอร์ดนี่ครับ เปลี่ยนภาษา นะฮะได้ ก็พิมพ์ โอเค เห็นไหมครับ ก็พิมพ์งานไปเรื่อยๆธรรมดาครับ ก็มีตกแต่งอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันในคลิปถัดไป เดี๋ยวบอกให้แนะนำวิธีการใช้คอมพิวเตอร์ ในยุคใหม่นะครับ ยุคอนาคต เห็นไหมครับ เสร็จแล้วก็กด done นะครับ กด document ไป เห็นไหมก็สร้างไฟล์ขึ้นมา จะทำงานแก้ไขก็คลิกที่ไฟล์ที่จะแก้ไขขึ้นมา เห็นไหมครับ ก็สามารถนะครับทำงานต่อได้เลย เห็นไหมครับ ดูเมาส์นะครับ เนี่ยเมาส์ยุคใหม่นะครับ เท่ไหมครับ ทำให้จอคุณมีสีสันมากขึ้นนะครับ โอเคไหมครับ เมาส์ยุคใหม่ กับคอมพิวเตอร์ยุคใหม่อยู่ในเครื่องเดียวกัน ไม่ธรรมดาเลยใช่ไหมครับ การทำงานก็สะดวกขึ้น พวกพื้นที่ในการทำงานก็ มีใช้งานมากขึ้น โอเคครับ สวัสดีครับ